ส่งงานซ่อมครับเครื่องดูดฝุ่น simplus นะครับ อาการของตัวนี้ก็คือ ชุด บี เอ็ม เอส ระบบการชาร์จเสียนะครับ แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่เสียหมดเลยนะครับ แล้วก็จุดสัมผัสต่างๆนะครับ เหมือนจะสัมผัสไม่ค่อยดีครับ ต้องพูดง่ายๆทำทั้งเครื่องเลยนะตัวนี้ มาดูครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะครับ นะครับ ก็จะหันมาด้านแบบนี้นะครับ อันนี้คือกดนะครับ กดแช่นะครับ
Hello, glad to serve you.
นี่ครับ ก็จะขึ้น อันนี้คือเปลี่ยนแบตใหม่มีประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ได้ไล่ชาร์จนะครับ
Cleaning start.
นี่ครับ กดทำงานแล้วนะครับ เร่งเบอร์นะครับ กดแช่นะครับ
Power on.
นี่ครับ
Please go back to the charging station for self-cleaning.
มาดู เรื่องของระบบการชาร์จนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ดูดูที่ล้อเป็นหลักนะครับ ดูที่ล้อเป็นหลักนะ
Hello, glad to serve you.
ครับ นี่ครับ นี่เขาก็ชาร์จแล้วนะครับ ทำการชาร์จไปนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้เวลาใส่นะ ให้พยายามดูที่ล้อเป็นหลักนะครับ ดูที่ล้อเป็นหลักนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ล้อมันลง
Charging start.
ทั้งสองล้อนะ มันก็ จะตรงครับ
Self-drying the rolling brush.
นี่ครับเขาก็จะโต้ตอบ ในการชาร์จนะครับ นี่ครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ตัดการทำงานเองนะครับ